สวัสดีครับอยู่กับโจเดอะคัตแมนครับ วันนี้เราจะมาตัดผมคุณยายนะครับ คุณยายท่านนี้อายุ 90 ปีนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณยายครับที่ไว้วางใจร้าน The Cut Man เราครับ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณยายเคยมาตัดแล้วรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้คุณยายบอกอยากได้แบบสั้นๆครับ เป็นรองทรงครับผม ว่าอากาศช่วงนี้ร้อนเหลือเกินครับ ทรงนี้ผมตัดเป็นรองทรงสูงนะครับผม ข้างๆผมเปิดขึ้นไปเป็นเบอร์2นะครับ จากนั้นก็ไล่ลงมาเป็นเบอร์1ครึ่งครับ ยายบอกอยากได้แบบสั้นๆครับ แต่ผมก็จะตัดให้ประมาณเบอร์1ครึ่งนะครับ ซึ่งเพราะว่า ด้านข้างถ้าเกิดสั้นเกินไปครับ อาจจะเห็นหนังศีรษะของลูกค้าได้ครับผม ข้างบนผมก็ตัดให้สั้นนะครับ อันนี้จะปัดเป็นไปฝั่งขวาของคุณยายนะครับ ผมจะค่อยๆตัดข้างบนไปครับ เพราะว่าด้านขวาของคุณยายครับ จะมีลายของเส้นผมที่สวนทางกันอยู่ครับทำให้ผมด้านฝั่งขวาของคุณยายชี้นะครับ ก็ต้องค่อยตัดระมัดระวังไปครับผม นี่นะครับ จุดนี้ครับ จุดที่ผมสวนทางกันครับ จะทำให้ชี้ครับ จะดูพองขึ้นครับ ผมจะค่อยๆตัดนะครับ ให้ เส้นผมมันเรียงกันลงมาครับผม จากนั้นก็เชื่อมไปด้านหลังครับผม ครับค่อยๆตัดครับ ต้องระมัดระวังครับ จริงๆครับ เพราะเส้นผมของแต่ละคนจะ ไม่เหมือนกันนะครับผม เราต้องคอยสังเกตดูว่าจุดไหนที่เส้นผมเป็นยังไงครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ ขั้นตอนนี้ค่อยๆตัดไปครับ ตัดยังไงก็ได้ครับ ให้ ลูกค้าถูกใจและพอใจครับ นี่ครับ คุณย่าก็นั่งนิ่งให้ตัดเลยครับ โอ้โห น่ารักมากครับ นี่เป็นครั้งที่2ครับ ที่คุณย่ามาตัดกับเราครับ The Cut Man ครับ คุณย่าบอกหาร้านตัดผมยากมากครับ ก็มาเจอร้านเราครับ ครั้งแรกตัดไปก็ ถูกใจนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับ นี่ครับ นิ่งมากคุณย่า สายตาก็ยังดีนะครับ สุขภาพแกดีมากเลยครับ อายุ 90 แล้วนะครับเนี่ย ดูครับ นิ่งครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับ เข้ามาได้เลยนะครับ ที่ร้าน The Cut Man ครับ ร้านตัดผมชายสไตล์วินเทจครับ ไม่ได้ตัดแค่ผมผู้ชายนะครับ ผู้หญิงก็ตัดได้ครับ ตัดเป็นทรงแบบแฟชั่นนะครับ คอมมา มัลเล็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้ามาสอบถามได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น ผู้ใหญ่เด็ก เข้ามาลองตัดกันได้ครับ ครับ พอตัดข้างบนเสร็จนะครับ เราจะใช้ลมเป่านะครับ เพื่อเช็คดูว่าผมส่วนไหนตรงไหนครับ ยังชี้ฟูอยู่ครับ ซึ่งไม่เข้าทรงนะครับ พอเราเป่าเสร็จเราจะเห็นว่าผมส่วนไหนที่มันชี้อยู่ครับหลังจากนี้ก็ใช้เป็นขั้นตอนครับใช้แบตเตอรี่เกาลงมาครับ อย่างที่บอกครับผมของคุณย่าครับด้านบนจะเป็น ลายผมที่สวนทางกันครับ เราก็ใช้แบตเตอรี่คว่ำลงครับแล้วก็ค่อยๆเกาลงไปครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างต้องระมัดระวังครับใช้ความชำนาญนะครับ เพราะไม่งั้นอาจจะ ทำให้ เส้นผมด้านบนของลูกค้าแหว่งได้นะครับ ต้องค่อยๆเกาลงมาครับ เกาไปด้วยแล้วก็ดูไปด้วยครับคอยสังเกตว่า ส่วนไหนที่มันโผล่มาได้ก็ค่อยๆเกาไปครับ นี่ครับผมก็ค่อยๆเกาครับสังเกตดู หน้าคุณย่าครับ <laughs> นิ่งมาก เสร็จแล้วก็ใช้หวีเช็คดูครับส่วนไหนที่ไม่เข้าทรงก็ค่อยๆเล็มไปครับ เนี่ย ตัดให้ดูเป็นธรรมชาติครับ จากนั้นผมก็ใช้กรรไกรฟันปลาครับสับให้ดูผิวนะครับด้านบนครับ นี่ ทำอย่างนี้จะได้แบบ texture แบบว่า ผมดูผิวเป็นธรรมชาตินะครับผม ไล่ไปครับ ดูทุกมุมครับ ดูทุกมุมทุกองศาครับดูทุก ด้านบนย่อดูด้านข้างอะไรเงี้ยครับ เพราะมันจะมีบางจุดที่เรามองไม่เห็นนะครับเราต้องดูทุกมุมทุกองศาครับ พอขั้นตอน ซอยปลายเสร็จแล้วก็เป่า ดูผิวดูเป็นธรรมช นะครับ คุณย่าก็หลับตาครับขอทำตามพี่ต่อคุณย่าครับ นิ่งเลยครับ ต่อมา ก็ทำความสะอาดนะครับ ทำเสร็จผมทำความสะอาดครับ ก็เป็นอันขั้นตอนที่เสร็จนะครับ
ครับคุณย่าเป็นไงครับ
ก็ให้คุณย่าดูครับ คุณย่าก็ยังมองเห็นครับ
เอาวนได้ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้ลายผมมันสวนกันเลยต้องตัดตรงนี้
คุณย่าอายุ 90 ครับสายตายังดีครับยังมองเห็นอยู่ครับบอกว่าตรงจุดตรงนี้ครับ เป็นผมคุณย่าที่ยังสวนทางครับ
ตัดที่แปลกตรงนี้มันสวยมาก
เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ รองทรงสูงของคุณย่าครับ ดูเป็นธรรมชาติครับ ท่านใดที่อยากจะเข้ามาตัดครับ เข้ามาได้เลยครับที่ร้าน The Cutman ครับ สวัสดีครับ